ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด รัสเซียโค่นล้มพระเจ้าซาร์ แต่คำถามคือ โค่นแล้วใครจะขึ้นมาแทน ไม่มีทั้งแผน ไม่มีทั้งรัฐธรรมนูญ ไม่มีใครรู้ครับว่าประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ จะถูกสร้างใหม่ยังไง ก็ได้ถือกำเนิดการทดลองทางการเมืองที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล สวัสดีครับ หมอบีมนะครับ จากช่อง TheDocDiary ครับ กลับสู่รายการ TheDPodcast กันอีกแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวในตอนนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าต่อจากตอนที่แล้ว แล้วก็สองตอนที่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อสองตอนก่อนนะครับ พาทุกท่านเนี่ยไปดูเรื่องราวของจุดสิ้นสุดของราชวงศ์โรมานอฟนะครับ แล้วก็ในตอนที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องราวของวันสุดท้ายของครอบครัวโรมานอฟ ทั้งสองตอนครับคือเรื่องราวการสิ้นสุดลงของระบอบกษัตริย์ในแผ่นดินรัสเซีย แต่ทีนี้ครับทุกท่านปัญหาก็คือถึงแม้ระบอบกษัตริย์จะหายไป แต่ว่าประเทศก็ยังคงอยู่ ประชาชนก็ยังคงต้องอยู่ แล้วทีนี้ครับมันจะดำเนินต่อไปยังไง ใครครับที่จะขึ้นมาปกครองประเทศนี้ วันนี้ครับเราจะมาหาคำตอบกัน เมื่อการปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยประสบความสำเร็จครับ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองนะครับสละราชบัลลังก์ ราชวงศ์โรมานอฟที่มีอายุยืนยาวกว่า สามร้อย ปีเนี่ยต้องสิ้นสุดลงครับ บนท้องถนนนะครับมีผู้คนโห่ร้อง ธงแดงครับโบกสะบัด ทุกคนเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตใหม่ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาครับ ความหวังนั้นก็เริ่มสั่นคลอน หลังระบอบการปกครองแบบซาร์นะครับล่มลงไป อำนาจครับไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของประชาชนโดยตรง แต่กลับตกไปอยู่ในมือของชนชั้นนำกลุ่มใหม่ครับ ที่เรียกตัวเองว่ารัฐบาลเฉพาะกาล รัฐบาลนี้นะครับประกอบไปด้วยนักการเมืองสายเสรีนิยมครับ เหล่าขุนนางเก่าปัญญาชน แล้วก็พวกนายทุน พวกเขานะครับมักจะพูดถึงเรื่องของคำว่ารัฐธรรมนูญ เสรีภาพ การเลือกตั้ง แต่สิ่งที่ประชาชนครับมักจะตั้งคำถามง่ายๆเลย ก็คือ แล้วขนมปังล่ะ แล้วสงครามล่ะ แล้วที่ดินของชาวนาล่ะ ใครจะเป็นคนดูแล ใครจะเป็นคนจัดการ หรือจะมีใครที่จะมาสนใจเรื่องนี้บ้าง ถ้าเราลองนึกภาพนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโลกของเราในตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่ได้สงบสุขนะครับ มันยังมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รัฐบาลเฉพาะกาลนะครับ ก็เชื่อว่าถ้ารัสเซียเนี่ยถอนตัวออกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ประเทศเนี่ยจะต้องเสียเกียรติ แล้วก็เสียพันธมิตรในยุโรปไป ดังนั้นเลยครับ พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะสู้ต่อ ซึ่งผลลัพธ์นะครับ ก็คือทหารเนี่ยก็ยังถูกส่งไปตายอยู่ดี เสบียงก็ยังขาดแคลน ครอบครัวนะครับก็ยังไม่ได้ลูกของตัวเองกลับบ้าน บ้านเมืองก็ยังอดอยากเหมือนเดิม สุดท้ายครับ เหล่าทหารแนวหน้าก็เริ่มพูดกันว่า เราล้มการปกครองของพระเจ้าซาร์แล้ว แต่ทำไมทหารอย่างพวกเราก็ยังต้องตายเหมือนเดิม ถ้าเราฟังมาจากตอนก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสภาพสังคมและการเมืองของรัสเซียตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าประชาชนครับออกมาปฏิวัติ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอุดมการณ์อันลึกซึ้งหรอกนะครับ แต่มันก็เป็นเพียงแค่ว่าเพราะพวกเขาเนี่ยหิวเท่านั้นครับ ขณะเดียวกันครับ ตอนนี้ทางรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยก็กลับไม่เข้าใจถึงปัญหานี้ครับ พวกเขาไม่มีระบบการกระจายอาหารที่ดีขึ้น ไม่มีการควบคุมราคาอาหาร และไม่มีการจัดการขนส่งอาหารให้รวดเร็วขึ้น เงินเฟ้อก็ยังพุ่ง ทำให้คนงานในโรงงานเนี่ยก็เริ่มพูดกันครับว่าเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะยังจนเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนได้เพียงแค่เปลี่ยนคนสั่งงานเท่านั้น ในเวลาไม่กี่เดือนครับ หลังปฏิวัติเสร็จเนี่ยคำถามเดียวกันครับก็ดังขึ้นทั่วทุกที่ในประเทศ คำถามของพวกเขานะครับคือคำถามที่ว่าพวกเราเนี่ยจะมาปฏิวัติเพื่ออะไรกัน ถึงแม้การปกครองในระบอบของพระเจ้าซาร์จะหายไป แต่ชีวิตก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลย กลายเป็นว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยพูดเก่ง แต่ว่าแก้ปัญหาอะไรเนี่ยไม่ได้เลย จนกระทั่งนะครับมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับได้ขึ้นมามีบทบาทในช่วงของความวุ่นวายนี้ พวกเขานะครับมีอุดมการณ์ทางความคิดที่แตกต่างจากรัฐบาลเฉพาะกาลครับ โดยพวกเขาครับได้กล่าวไว้ว่าถ้าการปฏิวัติเนี่ยมันยังครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้เนี่ย เราครับก็ต้องปฏิวัติให้มันสุดทาง กลุ่มคนเหล่านั้นนะครับก็คือกลุ่มพรรคบอลเชวิกครับ ซึ่งนำโดยชายคนหนึ่งที่มีนามว่าวลาดิเมียร์เลนิน และนี่ครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมการปฏิวัติที่ควรจะนำไปสู่ความสงบสุข กลับกลายเป็นเพียงแค่ฉากแรกของความวุ่นวายที่จะรุนแรงยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ รัสเซียเนี่ยไม่ได้ต้องการทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ต้องการคำพูดที่สวยหรู และก็ไม่ได้ต้องการการประชุมที่ยืดเยื้อ สิ่งที่ประเทศนี้ครับกำลังต้องการก็คือคำตอบที่สั้น ชัด แล้วก็ทำได้ทันที และผู้ที่เข้าใจสิ่งนั้นดีที่สุดนะครับ ก็คือวลาดิเมียร์ อิลิช เลนินครับ ในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ วลาดิเมียร์ เลนินเนี่ยคือนักปฏิวัติมาร์กซิสต์ครับถือได้ว่าเป็นศัตรูหมายเลขต้นๆนะครับของรัฐบาลพระเจ้าซาร์เลย เขาเป็นผู้ปลุกระดมแรงงานครับให้ต่อต้านระบอบการปกครองแบบเก่า แต่แล้วครับเขาก็ต้องถูกจับแล้วก็ถูกเนรเทศ วลาดิเมียร์เลนินนะครับจึงต้องลี้ภัยออกนอกประเทศครับไปใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปตะวันตก เช่นสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศส เยอรมนี ระหว่างนั้นนะครับเขาก็ได้ใช้ชีวิตแบบนักปฏิวัติที่ไร้ประเทศครับ แล้วก็เขียนบทความถกเถียงอุดมการณ์ต่างๆรอเพียงแค่จังหวะที่บ้านเกิดของเขาจะพังลงจริงๆ และทันทีครับเมื่อการปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์ของรัสเซียเนี่ยสามารถโค่นอำนาจของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองได้ วลาดิเมียร์เลนินครับรู้ทันทีว่าโอกาสเนี่ยมาถึงแล้ว เขาจึงเดินทางกลับรัสเซียครับ เมื่อเลนินนะครับได้เหยียบแผ่นดินรัสเซีย เขาไม่พูดเรื่องรัฐธรรมนูญครับ ไม่พูดเรื่องขั้นตอน ไม่พูดเรื่องรอเวลา เขาเสนอคำเพียงแค่สามคำเท่านั้นครับ ก็คือ สันติภาพ ที่ดิน และขนมปัง คำว่าสันติภาพนะครับ ก็หมายความว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องหยุดทำสงครามทันที ให้เหล่าทหารครับได้กลับบ้าน แล้วก็ไม่ต้องตายเพื่อรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวพวกเขาอีก ส่วนคำว่าที่ดินครับ ก็คือให้ชาวนามีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง โดยไม่ต้องรอรัฐสภา ไม่ต้องรอกฎหมาย สุดท้ายครับคำว่าขนมปังไม่ใช่เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์นะครับ แต่มันคือการที่ประชาชนเนี่ยจะมีอาหารจริงๆกินเสียที เพื่อช่วยชีวิตคนเมืองครับที่กำลังหิวโหยอยู่ สิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่อุดมการณ์ลอยๆครับ แต่มันคือสิ่งที่คนรัสเซียเนี่ยกำลังต้องการอยู่ณขณะนั้น เลนินนะครับได้ก่อตั้งพรรคบอลเชวิกครับ โดยชูอุดมการณ์ข้างต้นเนี่ยแหละครับ แต่ในความเป็นจริงครับพรรคบอลเชวิกเนี่ยกลับไม่ใช่พรรคที่คนส่วนใหญ่จะเลือกนะครับ แต่พวกเขาครับกลับมีอยู่สามอย่างครับที่พรรคอื่นเนี่ยไม่มี นั่นก็คือ หนึ่ง การจัดการที่เก่ง สอง มีวินัย และ สาม ความเด็ดขาดและไม่ลังเล อย่างไรก็ตามนะครับ เลนินเนี่ยเชื่อว่าถ้าเรารอให้ทุกคนในประเทศครับ เห็นด้วยประเทศนี้จะพังเสียก่อน สำหรับเลนินนะครับ ประชาธิปไตยอาจจะเป็นเป้าหมายครับ แต่การยึดอำนาจเนี่ยคือเครื่องมือที่เขาจะใช้ ถ้าพูดถึงคำว่าปฏิวัตินะครับ พวกเราเนี่ยมักจะนึกถึงการรบใหญ่ๆใช่ไหมครับ มีเลือดนองบนถนน กองทัพเนี่ยจะต้องไปสู้รบปะทะกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับในเดือนตุลาคมปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด มันตรงกันข้ามเกือบทุกสิ่งเลยครับ นี่คือการยึดอำนาจครับที่ทั้งเงียบทั้งเร็ว และแทบจะไม่มีใครรู้ตัว ในวันยึดอำนาจนะครับ ชาวเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กจำนวนมากนะครับ ก็ยังคงทำงานปกติครับ ร้านค้าก็ยังเปิด ไม่มีเสียงปืนดังในเมือง ไม่มีทหารครับเดินทัพกลางถนน เพราะว่าทางฝ่ายบอลเชวิกครับไม่ได้ตั้งใจจะโค่นรัฐบาลเฉพาะกาลด้วยสงคราม แต่พวกเขาครับเลือกที่จะตัดหัวใจของรัฐบาลแทน เลนินนะครับเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่ารัฐบาลจะล่มได้ครับ ไม่ใช่เมื่อคนโกรธ แต่เมื่อระบบการสั่งการทุกอย่างครับหยุดทำงาน ดังนั้นเป้าหมายของพรรคบอลเชวิกจึงชัดเจนมากเลยครับ คือการไปขัดขวางจุดสำคัญของอำนาจรัฐบาล พวกเขาครับเริ่มควบคุมสถานีรถไฟ ควบคุมการเคลื่อนทัพ ทำให้ศัตรูครับไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ ต่อมาครับก็คือการควบคุมโรงไฟฟ้า ทำให้ทั้งเมืองเนี่ยมืดสนิท การสื่อสารต่างๆต้องหยุดชะงัก และต่อไปครับก็คือสถานีโทรเลขและโทรศัพท์ มันทำให้เป็นการตัดการสั่งการเนี่ยของรัฐบาลทั้งหมดเลย และในที่สุดครับพวกบอลเชวิกก็สามารถยึดพระราชวังฤดูหนาว อันเป็นที่ตั้งของรัฐบาลเฉพาะกาลได้ ดังนั้นครับเมื่อบอลเชวิกสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้ รัฐบาลเฉพาะกาลก็ถือได้ว่าสิ้นอำนาจโดยทันที ดังนั้นครับนี่ไม่ใช่การปฏิวัติแบบมวลชน แต่มันคือการยึดอำนาจของคนกลุ่มเล็กๆครับ พรรคบอลเชวิกไม่ได้รอเสียงข้างมากให้มาเลือกพวกเขา ไม่ได้รอการจัดตั้งประชามติครับ แล้วก็ไม่ได้ขอความเห็นจากทั้งประเทศ พวกเขาแค่ใช้การจัดการ ระเบียบวินัย แล้วก็การตัดสินใจที่รวดเร็วกว่าใคร สุดท้ายก็สามารถลงมือทำก่อนที่คนอื่นเนี่ยจะรู้ตัวครับ หลังการยึดอำนาจนะครับในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครับ พรรคบอลเชวิกได้ประกาศว่าการปฏิวัติครั้งนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว การยึดอำนาจครั้งนี้ครับไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคนนะครับ ทันทีที่วลาดิเมียร์เลนินขึ้นสู่อำนาจครับ รัสเซียเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน โดยมีฝ่ายขาวนะครับหรือ White Army อันประกอบไปด้วยเหล่านายทหารเก่าครับ ขุนนางเดิม ชนชั้นกลาง หรือแม้แต่พวกชาติตะวันตกนะครับ ในขณะที่เหล่าพรรคบอลเชวิกและกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับจะถูกเรียกว่าพวกฝ่ายแดงหรือ Red Army ครับ ด้วยความที่ว่าฝ่ายขาวนะครับไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกัน แต่พวกเขาเนี่ยเป็นการรวมตัวกันอย่างหลวมๆครับของคนหลากหลายที่กล่าวไป พวกเขาครับมีเป้าหมายเพียงเป้าหมายเดียว ก็คือการโค่นพรรคบอลเชวิกลง แต่ปัญหาคือพวกเขาเนี่ยไม่มีความเป็นเอกภาพครับ ไม่สามารถเสนอคำตอบที่ง่ายให้ประชาชนได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับบอลเชวิกมีสิ่งหนึ่งครับที่ฝ่ายขวาไม่มี นั่นก็คือความเด็ดขาด เมื่อประเทศนะครับก้าวเข้าสู่สงครามกลางเมืองระหว่างสองขั้วอุดมการณ์ครับวลาดิเมียร์เลนินนะครับจึงต้องตัดสินใจครับที่จะกำจัดกลุ่มคนที่เห็นต่าง แทนที่จะไปพยายามโน้มน้าวให้คนเหล่านั้นเนี่ยหันมาเข้าร่วมครับบอลเชวิกนะครับได้ตั้งองค์กรความมั่นคงครับมีนามว่าเชกาหน้าที่ของเชกานะครับไม่ใช่แค่จับศัตรูทางการเมืองครับแต่พวกเขาครับจะทำให้คนเนี่ยหวาดกลัวที่จะคิดต่าง หลักการของเขานะครับชัดเจนมากเลยก็คือถ้าใครเนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกับบอลเชวิกก็จะถือว่าพวกเขาครับคือศัตรูของประชาชน ดังนั้นเลยครับการจับคนมาลงโทษเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องถืออาวุธหรือว่าก่อกบฏแค่พวกเขาครับตั้งคำถามวิจารณ์รัฐบาลหรือว่าถูกสงสัยครับว่าไม่ภักดี ก็เพียงพอแล้วครับที่จะตั้งข้อกล่าวหาให้พวกเขาครับกลายเป็นพวกกลุ่มกบฏในที่สุด หลังสงครามกลางเมืองอันยาวนานนะครับกว่า ห้า ปี รัสเซียครับไม่เหลือภาพของความเป็นจักรวรรดิอีกต่อไป ประเทศรัสเซียในตอนนั้นนะครับถือได้ว่าพังยับเลยครับ ทั้งเศรษฐกิจก็ล่มสลาย ในเมืองและชนบทครับก็เต็มไปด้วยซากสงคราม ผู้คนเนี่ยก็เหนื่อยล้าเกินกว่าจะลุกขึ้นมาสู้แล้ว นี่คือประเทศที่ไม่มีแรงจะรบแล้วครับ แล้วก็ไม่มีแรงที่จะต่อต้านด้วย ถึงแม้ว่าพรรคบอลเชวิกนะครับจะชนะสงครามกลางเมือง แต่สิ่งที่ได้กลับมาครับไม่ใช่ประเทศที่เป็นเอกภาพ อดีตจักรวรรดิรัสเซียนะครับตอนนี้ครับได้แตกออกเป็นทั้งรัสเซีย ยูเครน เบลารุส ดินแดนคอเคซัส เอเชียกลาง ซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับก็ต่างมีชาติพันธุ์ มีภาษาเป็นของตัวเอง วลาดิเมียร์เลนินนะครับก็เห็นว่าถ้าเขาครับรวมทุกอย่างกลับมาแบบจักรวรรดิเนี่ยเขาจะถูกกล่าวหาทันทีครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรครับกับการได้เป็นซาร์คนใหม่ เลนินนะครับจึงเสนอแนวคิดที่ฉลาดมากทางการเมืองครับว่าเราเนี่ยจะไม่สร้างจักรวรรดิครับแต่เราจะสร้างสหภาพของรัฐสังคมนิยม แทนที่จะเรียกว่าประเทศเดียว แต่พวกเขาครับใช้คำว่า Union หรือสหภาพ แทนที่จะพูดว่ายึดครองนะครับ เขาใช้คำว่าการรวมกันโดยสมัครใจ หรือแม้แต่แทนที่จะบอกว่าอำนาจเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลาง เขาครับกลับประกาศว่าอำนาจตกเป็นของชนชั้นแรงงานทั้งหมด จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ รัฐหลักๆทั้ง สี่ ครับ อย่างรัสเซีย ยูเครน เบลารุส และดินแดนในแถบคอเคซัสครับ ได้รวมตัวกันเป็น The Union of Soviet Socialist Republic หรือ USSR คำว่าโซเวียตนะครับ แปลว่าสภาครับ หมายถึงสภาคนงาน ทหาร และชาวนาครับ ชื่อประเทศใหม่นี้นะครับ ถูกออกแบบมาให้ฟังดูว่าไม่มีคำว่าจักรพรรดิ ไม่มีราชวงศ์ ไม่มีชนชั้นสูง มีเพียงแค่ประชาชนเป็นเจ้าของรัฐเท่านั้น แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้จะเรียกว่าสหภาพเนี่ย แต่อำนาจที่แท้จริงครับ ก็ยังคงรวมศูนย์อยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์ ผู้นำระดับสูง แล้วก็กลไกความมั่นคงของรัฐ ถึงแม้ว่ารัฐต่างๆในสหภาพนะครับ จะมีธง มีภาษา มีรัฐบาลท้องถิ่น แต่พวกเขาครับก็ไม่ได้มีอิสระจริงนะครับ คำว่าอำนาจของชนชั้นแรงงานเนี่ย จึงเป็นทั้งอุดมการณ์และเป็นทั้งเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมเท่านั้นครับ สหภาพโซเวียตนะครับ เกิดจากความหวังว่าคนธรรมดาเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีกว่าครับ แต่มันถูกสร้างด้วยความเชื่อที่ว่ารัฐเนี่ยต้องแข็งแรงกว่าเสียงของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น และนั่นครับก็ทำให้สหภาพโซเวียตกลายเป็นหนึ่งในการทดลองทางการเมืองที่ทรงอิทธิพลแล้วก็ขัดแย้งที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะเห็นได้ว่าการกำเนิดขึ้นของสหภาพโซเวียตมันเกิดมาจากการนองเลือดมากแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบแบบเก่าไปแล้ว แต่เพื่อสร้างสิ่งใหม่ครับก็ต้องมีประชาชนคนบริสุทธิ์เนี่ยต้องเสียสละไปไม่ใช่น้อยเลยนะครับแต่สุดท้ายครับทุกอย่างก็เป็นสัจธรรมอย่างที่เคยเล่าในทุกๆเรื่องนะครับมีเกิดขึ้นอยู่มีตั้งอยู่แล้วก็มีดับไป เช่นเดียวกันครับสหภาพโซเวียตสุดท้ายต่อให้ขึ้นมาอย่างเข้มแข็งแค่ไหนแต่สุดท้ายครับมันก็ต้องมีวันสิ้นสุด ไว้ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากจะมาเล่าเรื่องของจุดสิ้นสุดของสหภาพโซเวียตให้ทุกท่านฟังกันครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และนี่คือ The D Podcast เรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่า